สวัสดีตอนเช้าครับ อยู่ช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหานะครับ ก็ รองานนะครับ หลังจากที่เรากลับมาจาก ลงไม้นะครับ เอาไม้มาจาก สุราษฎร์ มาลงแถวๆนนทบุรีนะครับ ลงเสร็จก็กลับมาก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ตามคลิปที่แล้วเลยครับ นอนอย่างเดียวนะครับ สลบสลาย นะวันนี้ก็ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เอ่อ ระหว่างรองาน ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือจะไปทำรถนะครับ ก็คือ มันมีน้ำมันซึมออกฝาวาล์วเยอะนะครับ น้ำมันเครื่อง ซึมออกฝาวาล์วเยอะนะครับ แล้วก็ ก็ผมก็จะไปแก้ไขแหละ แล้วก็ตรวจเช็คทั่วไป นะครับ ตรวจเช็คทั่วไป แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะขัดถังน้ำมัน นะ เอา ไขปลาวาฬนะครับ ไปขัดพอดีได้หินเจียแบตเตอรี่มาจาก พี เอฟ ซี นะครับ พี่สุเมธนะครับ ก็เลยโอเคเลย ตอบโจทย์เลยนะครับผม ของที่ใช้นะครับก็จะเป็นนี่ครับ บล็อก ไฟฟ้านะ เอ้ย บล็อกแบตนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวบล็อกนะครับ อันนี้เป็นหินเจียนะครับ ที่พี่เขาให้มาแหละ ก็ได้ใช้งานนะครับ ยกหัวเรียบร้อยครับ ต้องเอาไม้ค้ำไว้ด้วย เพราะว่าไฮดรอลิกมันลงเอง ยกหัวมานะครับ เห็นไหม ข้างหน้ามันแห้งดี ไม่มีแล้ว จากที่เมื่อก่อนข้างหน้ามันเยิ้มนะครับ ข้างหลังแห้ง ตอนนี้ข้างหลังเยิ้มนะครับ ข้างหน้าแห้ง คือตั้งแต่ที่ผมเปลี่ยนยางฝาวาล์วอะ เปลี่ยนซีลฝาวาล์วอะ ก็จะมี ไปตั้งวาล์วเนาะตอนนั้นอะ น้องทีนี้น้องฝึกงานที่ ที่ทำอะ เขา ไม่รู้เขาทากาวดีไหมหรือยังไงนะครับ มันเริ่มเยิ้มออกข้างหลัง ก็เลยจะมาแก้ไข นะครับ แล้วก็พอยกหัวนะ เห็นความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งนะครับ คืออะไรนะครับ ใครเห็นบ้าง เนี่ยมองสาดสายตาไปทั่วๆเนี่ย ใครเห็นบ้าง ความผิดปกติ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเนาะ ความผิดปกตินี่ก็ เห็นไหม มันมีน้ำซึมออกตรง ยางอุดน้ำตรงนี้นะครับ คือมันเสื่อมอายุแล้วมั้ง เพราะว่า ครั้งที่แล้วผมปีหนึ่งผมเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะยางตัวนี้ แต่นี่มันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ เห็นไหมมันซึมซึม ยางมันเสื่อมนะครับ เดี๋ยวจะปิดไว้ เดี๋ยวไปซื้อมาเปลี่ยน นี่คือความผิดปกติอย่างแรกที่เห็นนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง มีอะไรผิดปกติไหม น้ำอะไรวะ ฝั่งนี้ ก็ไม่มี มีแต่จะรกๆนิดนึง นี่ถ้าผมไม่เก็บนี่รกกว่านี้นะ <laughs> เก็บ คือระบบหลายตัวมันไม่ได้ใช้แล้ว ก็ใช้ลมล้วนแล้ว อย่างแป๊บพวกนั้นอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้ ผมก็ เอาออกไปบางส่วนแล้ว แต่ส่วนที่อยู่รอดในชัสซียังไม่ได้เอาออกนะครับ แต่ว่า ก็ ถ้ามันว่างจริงๆอ่ะจะเอาออกอยู่ แต่เอาไว้ก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ไม่นี่เท่าไหร่ เนี่ยพวกนี้ผมก็มาหุ้มสายท่อกระดูกงูอะไรเงี้ย หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยกหัวล้างนะครับ ตรงนี้มันเกะกะด้วย <coughs> เมื่อก่อนหัวเก่าเรากองมันจะอยู่ข้างล่าง อันนี้มันเกะกะ มันก็เลยดูไม่โล่ง ไฟนี่ไฟนม เอฟ ซี ให้มาก็ยังไม่ได้ต่อ คือต่อแล้วเคยต่อแล้วแล้วมันสายมันขาดมันหลุดก็เลยยังไม่ได้ทำ โปรเจกต์ในหัวมันมีมากมายครับทุกคน อย่างเครื่องนี้ก็มีคิดว่ามี <laughs> ตอนนั้นอยากได้อยากอัพเครื่อง คืออยากไปเล่นเครื่องโบราณนะครับ ก็พวก อี เอ็ม อี พี อะไรอย่างเงี้ยครับ อี พี ร้อย อี เอ็ม ร้อย อะไรเงี้ยครับ อยากลอง แต่ว่า เครื่องนี้มันก็ดีอยู่ครับ เครื่องดีนะครับ ก็ ยังไม่ถือว่าหลวม นะข้างหน้ามันก็จะมีแค่ซึมๆเฉยๆ ไอ้รอยคราบแดงๆนี่รอยกาวนะ ผมตอนนั้นผม อ่า เอากาวมาป้ายไว้ หลายคนก็ว่า เออทำไมไปทำแบบนั้น เดี๋ยวเครื่องมันจะดูว่าเหมือนทำอะไรมา แล้วมันจะไม่มีราคา คือผมไม่ได้สนใจไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ รถผมทำใช้เอง ผมไม่ได้ขาย ไม่ได้ทำขาย นะครับ นี่ไดชาร์จที่ว่าผมทำ เห็นไหม จริงๆอ่ะมันจะมีน็อตโผล่มาตรงเนี้ยหนึ่งตัว เพื่อเอาสายบวกเนี่ยไปจับ นะครับ แล้วตรงเนี้ยต้องระวังไม่ให้มันเป็น ไม่ให้มันโดนเสื้อมันนะ ไม่ให้ทองแดงมันโดนเสื้อ เพราะว่ามันจะช็อตกัน เพราะกาวมันเข้าตรงนี้ บวกมันเข้าไปข้างในออกมา เนี่ยครับ ที่ผมอะแดปทำรื้อข้างในเลย รื้อข้างในแล้วก็เปลี่ยน มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ต้องอะแดปเอา อ่า ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ โดยรวมแล้วก็โอเค เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวให้น้ำแห้งก่อน ค่อยรื้อฝาวาล์ว ถอดท่อกรองถอดอะไรออกก่อน นะครับ ยางเริ่มกินละ นี่พอยกหัวเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย ยางเริ่มกิน นี่เริ่มเป็นร่องเข้ามา กินเป็นบั้งเป็นบั้งแล้วเนี่ย เนี่ยวงในเริ่มกินแล้ว ก็ต้องไปหาสาเหตุว่ามันเป็นที่อะไร นะครับ หรือไม่ก็ สลับก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างผมจะเอาไปสลับ คือ หมุนยาง เอายางนี้ออกมาไว้ข้างนอก นะ ให้ตะเป๋สลับให้ เดี๋ยวถ้าวันนี้ทันก็จะไป ถ้าไม่ทันก็เอาไปก่อน เลย บล็อก อ่า ตัวบล็อก แบตที่พี่เขาให้มา ปุ๊บ โอเค อ่ะ แม่บ้านทำกับข้าวไว้รอแล้ว ข้าวผัด ข้าวผัดแซ่บๆ ข้าวเหลืองแต่เมื่อคืนผัดไว้ ก่อนไปทำงาน อันนี้ ต้มแซ่บ ตั้งแต่เมื่อคืนมั้ง มา กินข้าวกันครับ ก่อนออกไปทำงาน เตรียมของเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วแหละ <coughs> ก็เช็คงานไปด้วย ตอนนี้มันแปดโมงแล้ว เราก็เช็คว่างานที่ไหนมันจะคิวน้อย งานที่ไหนมันจะคิวเยอะ นะครับ ถ้ามันอันไหนมัน มันน่าจะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะได้งาน เราก็จะเปลี่ยน นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานนะทุกคนนะ คืออันไหนได้ไวเราก็เอาอันนั้น นะครับ เราไม่ได้มี เงินทุนเพื่อที่จะแบบรองานใดงานหนึ่ง นะครับ นะก็เช็คคิวว่าคิวเราเท่าไหร่อะไรยังไงในไลน์นะครับ โอเค กินข้าวไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปส่งตั๋วไปให้เขาวางบิลอีก ตอนนี้รื้อทำความสะอาดแล้วนะครับ อันนี้ตัวหลังตัวปิดอ่า ไอ้ตรงไอ้นี่แคมเนี่ยนี่นี่ตรงนี้ ก็จะรื้อมาเช็ดมาเลยว่าน้ำมันมันรอดไหม น้ำมันไม่รอดนะครับ น่าจะรอดตรงฝาตรงนั้นแหละ อ่ายางฝาวาล์ว เพราะว่าตอนรื้อออกมา เห็นเป็นรอยเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นซึมข้ามออกไป ช่วงเนี้ย น่าจะแบบว่ากาวมันไม่ทั่ว นะครับ จริงๆกาวไม่ทั่วมันก็ไม่น่าจะออกนะ แต่รถเรา ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็วิเคราะห์ไปตามที่เห็นแล้วทุกคนนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เนาะ เอออย่าเชื่ออย่าเชื่อผมเยอะผมก็ งูปลาปลาเหมือนกัน แล้วอีกที่หนึ่งก็คือนี่นะครับ ซีลฝาวาล์วเนี่ย มัน เจ โอ แปด ซี เนี่ยมันจะมีสองตัวนะ ตัวเป็นยางแล้วก็ตัวนี้ นะเป็นเป็นเหมือนปลาเก็นน่ะ เห็นไหมมันจะมีคราบน้ำมันน่ะ ถ้าจะเปลี่ยนตัวนี้ต้องรื้อหัวฉีดออกด้วยนะครับรื้อหัวฉีดออกด้วยแล้วก็ยก ยกอ่าวาล์วขึ้น ยกไอ้นี่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยน แต่มันงานใหญ่เกินไปสำหรับเรานะครับ ก็มันยังไม่ไอ้นี่จนน่าเกลียดหรอกแค่ซึมๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร พยายามจะรักษาความเดิมมันไว้ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเครื่องผมก็เดิมๆเนาะไม่ได้ไอ้นี่อะไรนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากได้อยากอยากเอาไปใช้ก็ผมก็ปล่อยนะ เครื่องก็ผมก็ใช้งานอยู่ปกตินี่แหละนะครับ ผมอยากไปเล่นพวก อี เอ็ม อี พี อะไรเงี้ยครับ ผมอยากไปเล่นตระกูลนั้นนะ ตระกูลแบบไปเรื่อยๆ แต่กำลังเหลือๆครับ เออ ก็ถ้าใครสนใจผมปล่อยไม่แพงนะตัวเนี้ย แปดหมื่นห้าพอ ยกตัวไปเลย ถ้าเอาเกียร์ด้วยก็เอาไปแสนหนึ่งนะครับ เอาไปเลย ให้เกียร์ด้วย เกียร์เป็น เอาไปยกวางลงรถดินนี่แจ่มเลยนะครับ มาแต่บอกก่อนนะว่าเครื่องไม่มีอินวอยนะ เพราะว่าอินวอยเจ้าของเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ไปเอา ก็นานแล้วแหละ พวกคงสวมเลขสวมอะไรไปแล้วแหละนะครับ ไอ้คันผมจะไปตอกเลขใหม่มันตอกไม่ได้นะทุกคน เพราะเครื่องเราวางข้ามข้ามรุ่นมา ตัวเนี้ยเครื่องเดิมในเล่มมันเป็น เอช โอ เจ็ด ดี นะครับ ก็เราวาง เจ โอ แปด ซี มาเนี่ยจะมาตอกเลขไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นในบล็อกเดิม เอช โอ เจ็ด ดี เหมือนเดิมอ่ะ ก็ตอกได้นะครับ แต่อันนี้มันตอกข้ามรุ่นไม่ได้ ก็เชียงกงเขาก็ขายเป็นแสนนะนะครับ ต่ำๆก็เป็นแสนนะ ไม่มีอินวอยเหมือนกัน เชียงกง ถ้ามีอินวอยก็แสนกว่า เครื่องตัวนี้มันเป็นยูโรวันนะครับ สองร้อยสิบสอง ยูโรวัน สังเกตดูปั๊มมันจะไม่ใหญ่ จะปั๊มจะประมาณนี้ ก็ที่ที่ฝาวาล์วมันจะมีขีดอยู่ J แล้วก็วันนะครับ ก็คือ เจ โอ ย่อมาจาก เจ โอ แปด ซี แหละ เป็นตัวยูโรวัน สองร้อยสิบสอง นะครับ ก็ใครสนใจนะ พร้อมเกียร์ผมให้ผมให้แสนหนึ่งนะครับ มามาเอาได้เลยเดี๋ยวยกลงให้นะครับ <laughs> เอออันนี้โปรเจกต์แบบพูดแบบไอ้นี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปวางพวกตระกูล อี เอ็ม อี พี อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมศึกษาอยู่ระหว่าง อี เอ็ม กับ อี พี ผมอยากอยากเล่นนะ คือจะเอาอะไรดีสำหรับวิ่งไกลๆนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่ามันเป็นเครื่องตระกูลแบบเขาเรียกอะไรล่ะ มันช้ามันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ แต่ผมเคยใช้อ่ะ ผมว่ามันก็โอเคนะ วิ่งยาวๆ วิ่งไกลๆก็โอเคอยู่นะนะครับ อยากเปลี่ยนอยากเล่นเฉยๆทุกคนนะ แต่ว่า ถ้าจะอยู่ๆแล้วไปซื้อมาวางเลยนะไม่เอานะครับ ก็ต้องปล่อยตัวนี้ได้ก่อน ตัวนี้ เครื่องผมใช้งานอยู่เครื่องดีครับ โอเคเลยนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่เครื่องบ้านเรา ลูกน้องผมกำลังขูดฝาวาล์วอยู่ มีลูกน้องมาด้วยนะวันนี้ ค่าแรงวันละเท่าไหร่ วันนี้เอาค่าแรงเท่าไหร่ เอาค่าแรงเท่าไหร่ กูว่าแล้ว ซื้อเลขคือว่าถือว่าต้องบอกคำนี้ <laughs> เออเมื่อกี้ผมลองขัดไอ้นี่ดูดูทุกคน แต่ผมชอบแบบนี้นะ อันนี้คือเขาเรียกขัดเปิดหน้าก่อนต้องใช้แบบนี้แหละแต่ผมชอบแบบนี้นะ ขัดแล้วทิ้งไว้แบบนี้เลย ก็สวยนะผมว่าผมชอบแบบนี้ มันดู เขาเรียกอะไร มัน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 ศิลป์อะเออมันศิลป์นะครับ แต่ถ้าเราจะขัดให้มันเนียนเลยต้องลบแผลลบอะไรก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองดูลองขัดเล่นดูนะครับ ออกมาซื้ออะไรครับ พอดีแวะ อ่า เอาห้าสิบทวิ แล้วก็แวะเอาใบตรวจสภาพรถด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเขาต้องมีใบเอกสารส่งให้เราไปตรวจที่ศูนย์ นะแวะออฟฟิศ แล้วก็จะไปซื้อเนี่ยครับท่อยางเนี่ย ธรรมดางานพวกเนี้ยส่งตั๋วทำตั๋ววางบิลอะไรเงี้ยผมจะแม่บ้านจะเป็นคนมา จะให้แม่บ้านมา แต่ว่าแม่บ้านขับรถเก๋งไม่เป็นนะครับ ขับเป็นแต่รถเครื่องรถมอไซค์ แล้วมอไซค์เนี่ยลูกชายเอาไปทำงานนะครับ พอดีลูกชายมาอยู่ด้วยเนาะ ก็มาอยู่ที่ห้องด้วยอะไรด้วย เพิ่งได้ทำงานได้สองวันนะครับ ก็เลยให้รถเครื่องให้มอไซค์ไปขี่ไปทำงาน แม่บ้านก็เลยไป ทำงานเอกสารทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาเอง <laughs> ธรรมดาผมรื้อรถรื้ออะไร ผมก็จะนั่งทำอยู่กับรถแหละ ให้แม่บ้านออกมาซื้อของ เว้นแต่ว่าซื้อของที่มัน ไอ้นี่จริงๆก็ถึงออกไปเอง พอดีมาแวะร้านของเก่านะเมื่อกี้มาซื้อ เหล็กเห็นไหมเหล็ก สี่นิ้ว เหล็กกลม เอาไปไว้ ทำที่เสียบท้ายครับเพราะต่อไปผมจะไม่พกเป็นผมผมจะไม่พกเหล็กอ่า เหล็กซีละ เพราะพกเหล็กซีไปสี่ท่อนเนี่ยมันก็หนักแล้วก็เกะกะย้ายเขาย้ายขึ้นย้ายลงบ่อย นะครับเวลาขึ้นไม้ขึ้นอะไรมันมันมันย้ายบ่อยก็เลยว่าจะทำ นี่แหละจะเอาไปทำเป็นแบบใช้ไม้เวลาเราไปขึ้นไม้ฟืนไม้ท่อนไม้อะไรเราก็ใช้ใช้เป็นต้นยางเลยต้นยางต้นเท่าเท่าขาเท่าแขนเท่าอะไรเงี้ยเอามาเสียบสี่หลักไว้ท้ายเลยจบ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ต่อกระบะออกไปอีกนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาเราไปขึ้นกระเบื้องไดตี้ไทท็อปเนี่ย มันวางได้เจ็ดเลทพอดีแหละแต่ว่า มันวางความยาวได้เจ็ดเลทอะแต่ว่ามันมันพอดีเกินไงก็ต่ออีกสักนิดนึงให้เราได้เหยียบได้ อะไรขึ้นคุมผ้าใบบ้างนะครับ ก็เลยนั่นแหละไหนๆก็ได้ทำแล้วได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องพกเหล็ก นะครับไม่ต้องยกขึ้นยกลงบ่อยๆ นะครับสองก็คือได้เป็น อ่าต่อกระบะออกไปให้ ให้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 ได้เหยียบคุมผ้าคุมอะไรได้สะดวกนะครับได้ประโยชน์สองแบบ ไป เดี๋ยวไปซื้อไอ้จุกปิดน้ำ แล้วก็กลับไปที่รถนะครับ กี้ขับรถถึงห้องแล้ว นั่งได้ประมาณสองนาทีมั้ง <laughs> กำลังกินน้ำอยู่ นวัดโทรไปบอก อ่า ว่างไหมว่างั้น แต่แกก็ไม่ไม่พูดนะ แกขี้เกรงใจ แกก็อึกอึกอักอักอะ แต่ผมรู้เลยว่าแกโทรมาลักษณะเนี้ย แกต้อง ต้องมีอะไรสักอย่างนะ ผมก็เลยบอกว่า มีอะไรก็พูดมาเลยนะ เออ ผมว่าง ว่างทั้งวันวันนี้ ก็เลยว่างี้เนาะ บอกขอยืมหินเจียหน่อย แล้วก็มาส่งด้วยพอดี <laughs> รถมอไซค์ยางรั่วว่างั้น เออ ผมก็เลย เอา ก็มาเนี่ยครับ เอาหินเจียมาให้แก นี่ ใบตัดด้วยอะไรด้วย คือแกขึ้นกระเบื้องแล้ว แกได้งานแล้วน้ำหนักแกเกินนะครับ แล้วมันไม่มีรถฝาก ก็จะตัดตั้งแต่แรกมันก็น้อยเกินนะครับ เออ แกก็เลยลองเสี่ยงดู ปรากฏว่าเกินมาสี่ร้อยกว่าโล ก็กระเบื้องอ่ะน้ำหนักมันไม่ได้ตรงตามตั๋วหรอกทุกคน บางทีมันก็ออกมากออกน้อย บางทีก็ไม่ออกเลย บางทีก็ขาดนะครับ นั่นแหละ ก็ ก็เลยมาเอามาให้แก แกจะเอามาตัดสลักฝาข้าง เพราะว่าแกตีเข้าไปแล้วมันเยิน แล้วพอถอดมันถอดไม่ออก ของแกหินเจียแกมันพัง อุ้ยเฮียเฮียเฮีย อู้ <laughs> ไปเดี๋ยวเอาไปให้แก หักหัวใจเจ้าเด้ออีลา ออกไปแล้ว ช่างตูนหนักกิโลช่างตูนแปดสิบ โอ้ยสบาย เอาฝาข้างออกกับตูนลงก็พอแล้ว ดูของแต่งไอเทม โอ้โห ไม่หมุนตรงๆเลย เออ เนี่ย หมุนตรงๆนี่ให้ไว้เนี่ย อย่างจ้าบ
ลงไหลอีกแล้ว
ลูกหมากก็เปลี่ยนได้แล้ว
ไหม
แต่ก็โน่นอ่ะ
ของแท้
เนี่ยแท้มันถึงแตก ถ้าเทียมไม่แตกนะ เทียมมันจะหลุดออกจากเบ้าเลย
อ๋อของแท้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มีแตกกี่ตัว
ไม่มีเปลี่ยนเหรอ
ลูกไม่มีแตกเออแตกกี่ตัวที่ห้องมันมีลูกหมากดีๆอยู่ ยี่ห้อยูดีเลยนะ ที่ห้องมีอยู่สองสามตัวมั้ง ถ้าไอ้นั่นก็เอามาเปลี่ยน ไม่ได้ใช้เก็บไว้ ผมเก็บไว้ถอดออกของผมอ่ะ
เอาแก้ตัวไหนอ่ะแกไม่ได้
ก็ผมเปลี่ยนใส่ของไอ้นั่นมายกชุดไง
เอาที่อันปอกหลุดนั่นเหรอ
เออ ผมเปลี่ยนของผมมายกชุดแล้ว มันมีดีๆที่ผมเก็บไว้อะสองลูกหรือสามลูกนี่แหละ มีก็เอามาเปลี่ยนดิ ไปละ กลับแล้ว เอาหินเจียไว้ให้แกใช้ก่อน เพราะว่าผมมีหินเจียแบตอยู่ ที่พี่เขาส่งมาให้นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเอาไปเจียขัดถังน้ำมัน อันนี้ก็ให้น้าเขาไว้ใช้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้าเขากลับมาเขาต้องมาใส่ฝาข้างเหมือนเดิม แล้วก็ต้องเจีย ทำให้มันไอ้นี่ดีๆหลวมๆดีๆ ก็เลยบอกแกว่าเอาไว้ใช้ก่อน เดี๋ยวทำรถทำฝาข้างเสร็จค่อยเอามาคืนผม แล้วเดี๋ยวมารอบหน้าเอาลูกหมากมาให้แกด้วยนะครับ เพราะว่า ดูแล้วลูกหมากแกแตกอยู่ประมาณสองลูกหรือสามลูกเนี่ย น่าจะพอดีอยู่ห้องผมมีอยู่ ของดีๆนะครับ เอาออกจากรถผมนี่แหละ มันยัง มันไม่ได้แตกทุกตัวไง ตัวที่มันใช้ได้มันก็มีไง ที่มันยังดีอยู่อ่ะ เออ ก็เลยผมก็เลยเก็บไว้นะครับ เผื่อวันนึงมีประโยชน์ก็อย่างนี้แหละ นะ เอาไว้ให้ แบ่งปันกัน หรือบางทีเราอาจจะได้ใช้เองก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ของผมมันยังดีทุกตัวอยู่ เพราะผมมุดดูตลอดเวลาจระบีอ่ะ แต่ของน้าเขามันหลวมหมดแล้ว เดี๋ยว เอามาให้แกรอบหน้า มาเราวาร์ปมากลางคืนเลยนะครับ ถัง ขัดไม่เสร็จ ก็จะเป็นลายๆหน่อย แต่ว่าเปิดหน้าเสร็จแล้ว ก็เหลือ เหลือ เอาไอ้ ขนแกะมาไล่เก็บ เอาผ้าดิบมาไล่แล้วก็ขนแกะมาไล่นะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อน ก็มาดูท้าย ท้ายก็ได้งานนะ ต่อท้ายเรียบร้อยนะ นี่ ใส่ใส่บ้องใส่อะไรเรียบร้อย นี่นี่นี่ใส่บ้องเรียบร้อย ให้ดูรอยเชื่อมเป็นไง เพิ่งหัดเชื่อมเมื่อวานบอกเป็นตำนานไว้ก่อน อืม <laughs> นี่ ต่อเรียบร้อยแล้วท้าย ไอ้ต่อแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ ต้องปิดพื้นข้างบน แล้วก็ ตกแต่ง อ่า ช่วงที่มันเห็นท่อเห็นไหม เห็นไหม ท่อ เดี๋ยวต้องปิดทำให้ดีๆ นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเอาไว้สเต็ปสุดท้าย นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้งานแล้วมารอขึ้นงาน รถเยอะมากเลยทุกคน ไม่รู้จะได้ขึ้นตอนไหน แต่ขึ้นมาแล้วสองที่ นะครับ เหลือ เหลือ อ่า ขึ้นอีกที่เดียวก็คือที่นี่แหละ รถเพียบเลย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคัน ก็เมื่อกี้เดินไปถามแล้ว น่าจะอีกพักใหญ่ๆเห็นก็ว่านะ ก็เดี๋ยวผมจะนอนแล้วครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ เนี่ยนอนแล้ว ก็ เที่ยวนี้เจอกัน บุรีรัมย์กับศรีสะเกษ สองจังหวัด งานเก็บสองจังหวัด ไปไหนก็ไปนะครับ ได้เงินไปหมดแหละ <laughs> ดีกว่าตกงาน ก็ คลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ